ผมเคยตั้งโหวตในช่องผมนะครับว่าอยากให้เล่นเกมอะไร ผลโหวตที่เยอะที่สุดก็คือ เล่นเกมกินเกรียนกับเพื่อน ซึ่งเกมกินเกรียนที่เล่นกับเพื่อนเนี่ย เราก็ต้องนึกถึงเกม Human Fall Flat นั่นเอง ซึ่งทุกคนชอบมากนะ ก็ผมทำให้ทุกคนเลยนะ ก็ช่วยกันกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับ ผมขอคลิปนี้แค่ 5 ไลค์พอเลย กูไม่หวังเลยแหละแม่งกดไลค์น้อยมากครับ แต่คลิปดูคลิปกันก็ไม่ค่อยจะกด ถ้าไม่กดเนี่ยเมื่อไหร่ช่องผมมันจะดังสักทีวะทุกคน สวัสดีครับผมกูโจซาโตรุกูเบียวว่ะไอ้เหี้ยเอามามึงดิมึงเปิดดิ
สวัสดีครับ ผมสตีฟ
<laughs> ทำแบบเนี้ย I am Steve ในเนี่ยที่มันเป็นหนังอะ
I am Steve.
<laughs> มาคนนี้ใครครับเนี่ย
ไอ้ผมสปอนบ๊อบเองครับ
ไอ้สิเป็นอย่างนี้เหรอ โอเคทุกคนวันนี้เราอยู่กับเกม Human Fall Flat กันเหมือนเดิมนะครับ ก็ครั้งที่แล้วได้ผลตอบรับดีมากครับผมคือมีคนอยากให้ผมเล่นเกมกินเกรียนกับเพื่อน ซึ่งก็จัดให้แล้ว พร้อมกันแล้วยังทุกคนครั้งนี้ไม่มีพีนะครับเพราะพีโถพูดได้พีเป็นไง
งานเยอะครับ เรียนฝึกงานงานเยอะ
โอ้ยน่าสงสาร แล้วพวกเราอะอ๋อว่างงานว่างเรียนครับไป
ผม อ๋อ
มี
มา
สปอนบ๊อบต้องอยู่ในน้ำป่าวะ
คนเกาะ
ฮือเอ้าไปไงอะ
ไป เอา
ดูกูดูกูดูกูเนี่ย
จับแท่งฟ้าๆหรือเปล่า
ปึ๊บ นี่ไงดูกู
อ๋อ
นี่ดู
เฮ้ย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 รอด้วย
อ๋อ อ๋ออ๋อโอเคโอเค
โคตรเก่งอ่ะ
ไอ้ทัน
ซาตาน
โคตรเก่ง
มึงไปจับกูจะมีอะไร
มันต้องกดอะไรคลิกซ้ายคลิกขวานะ
สปอนบ๊อบไปเร็วกับรองเท้าคู่ใจไปเลยสปอนบ๊อบ
คลิกซ้ายกับคลิกซ้ายคลิกขวาเอ้ยนี่ไงได้แล้วอู้
สปอนบ๊อบ
ทัดนี่คือเบอร์
สปอนบ๊อบสแพรเวต
มาแล้ว
โอ้ผมจะบอก
อ้าว
เร็ว
ทิ้งแม่งไปเถอะ
มึงจับไป
ตีแบบ
<laughs> มึงจับไปมันได้คลิกซ้ายคลิกขวา
เอ
นะครับเราผ่านไปกี่คลิปนะครับ
อ
นนท์ช่วยกูก่อน
ทัดก็ยังกระโดดไม่ได้อยู่ดีแป๊บนึงกูขอช่วยทัดก่อน
มาแล้วมาแล้ว เออเออ
เฮ้ย
มาแล้ว
มาไปโถไปไหนวะ
โอ้ยกูตกอีกแล้ว
ไอ้ยี่มึงอย่าผลักกูดิ
โกโจโกโจ โกโจช่วยด้วยติดอยู่ในนี้โกโจ
ไม่มองไม่เห็นไอ้โถมึงช่วยดิ
โกโจมีคนล่วงไปแล้วมีคนล่วงไปก่อนแล้วเมื่อกี้
โอ้รอดแล้วมี checkpoint มันต้องมี checkpoint ดิ นี่ไง
นี่สตีฟนักปากัวระดับโลก
ตรงนี้ป่ะ ตรงนี้น่าจะเป็น checkpoint นะ
ยังไงวะ
เฮ้ย save แล้ว save แล้วมา
โอ้ saving
อ้าวไม่สนแล้วไม่สนแล้วโดดฆ่าตัวตายแม่งเลย
วิ่ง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 
อะไรเนี่ยเอฟเฟกต์ควันเหรอเนี่ยโอ้โห
เฮ้ยทัดผ่านมาได้ด้วยตัวเอง เฮ้ยหมุนได้ <laughs> สนุกแล้วสนุกแล้วสนุกแล้ว อย่าหมุนอย่าหมุน
อึ๊บ อย่า
มึงทำยังไงอ่ะ
ทำอย่างนี้ปล่อยกู
ปล่อยแล้วใครจับมึงอะปล่อยใคร
ต้องทำอย่างไรฉันจะทำยังไง
ไอ้แล้วมันจะขึ้นไปไงอะ
ดูกูไว้ดูกูไว้นี่นี่
เฮ้ยไปมึง
มึงต้องถ่วงกูมึงต้องถ่วงให้กูขึ้นไปต้องถ่วงให้กูขึ้นไป
อ๋ออันนั้นทัดเราหมุนให้โถทัด
หมุนให้กูหมุน
หมุ
หมุนเร็ว
นทัดหมุนมึงทำ
ฐานมันต้องช่วยต่อยคนนึง
ก็ล่วงกันแล้วอ่ะเอ้ย
ได้ไหมเนี่ยนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนิดนึงนิดนึง
ทัดมาจับตรงนี้ทัดมาจับตรงนี้ ทัด
เฮ้ย
มึงจะอยู่ตรงข้ามกูทำไม มึงหมุนตรงข้ามกูมันก็อยู่ที่เดิมดิมันหมุนทางนี้กระโดด กระโดด มึง
กูไม่ไหวแล้วกูจับจะไม่ไหวแล้วกูเมื่อยแขน
มึงทำ เออเนี่ยทัด W ไปข้างหน้า
เอา
W
เอา
เฮ้ย
ไอ้สตีฟมันทำยี่เจอก็ฆ่าแม่งเลย
ไม่ว่ากูจะไม่ตาย
เฮ้ยมึงปล่อยมือกูดิปล่อยกู
เฮ้ยกูจะขึ้นแล้วจะขึ้นแล้วกูจะขึ้นแล้ว
ลาก่อน
โอ้ กูจะเดินไปอย่าพึ่ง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 กูเดินอยู่
ไอ้เหี้ย
อย่าพึ่งอย่ากู
เฮ้ย
โกโจ
โจ
โกโจแม่งเอวพิ้วจังวะไอ้เหี้ย
เอางี้ปล่อยปล่อยปล่อยทัดไป
นี่ทำไมมันนิ่งแล้วทำไมมันนิ่งทำไมมันนิ่ง
อ๋อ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 เออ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 เฮ้ยเป็นความคิดที่ดีโถโถ
ไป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 
เฮ้ยเฮ้ย
go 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 go
เฮ้ยใครขยับใครขยับ
go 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 go
จงโกโจ
เอ้ย
ยา
เอ้ยหาแล้วหนึ่งคน
ไปทางไหนอ่ะ
เข้ามาในแคมป์
โอ้มันยากนะเนี่ย
ทัดเข้ามา ทัดเข้ามาดิ
ไม่ เราต้องมีความพยายามเว้ย
มาทัดเข้ามา
แนว
ผ่านแล้วมา
โอ้ย save แล้ว save แล้ว
วู้ฮู้ อะไรนี้อะไรเฮ้ยอันนี้ของสนุกแน่เลยว่ะ
มึงก็ดึงดิทัดทำไมมึงโง่จังวะ
จับเชือกดิ จับเชือกนี่ไงดึงเชือก
ทัดมึงโคตรโง่อ่ะ
เออ ไป เออ
Go go go
ไปเลยเด้งไปเลยบีฮอปไปเลยคุณบ๊อบ
ฮะ เอากลับมาที่เดิม
เอ้า
อ๋อมันเหมือนอันนี้เปล่ามันต้องไปทางนี้เปล่า
แล้วตอนแรกมึงมาไง
อะไรวะ
ต้องได้ไปทางขวา
มึงก็ดูดิมันมีท่อนซุงเนี่ยมึงเห็นป่ะ ต้องหาขวาน ไม่ขวานอยู่ไหนขวานอยู่นั่นไง
ขวานอยู่ด้านบน ใช่ปะ
ไปเอาขวานมา ไม่มันต้องกลับไปดิไม่ใช่เหรอต้องกลับทางนี้ไม่ใช่เหรอเนี่ย
มันต้องหมุนไอ้ติ้วๆนั่นอีกแล้วเห
อะไรวะ
ไม่ใช่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ตาของมึงเนี่ย
รอ หยิบดิหยิบหยิบหยิบ
นี่มันอยู่ทางนี้ไงอ่ะเนี่ยอ่ะ
แล้วจะทำอะไร
เอากูได้มาแล้วทอ
เออ
<laughs> ทำอะไรอ่ะ
เอาทอกูล่วงทอกูจะล่วงแล้วน่ะ
ให้ทำอะไร
นี่กูดูกู
เออ
อ่ะมีทอ แล้วกูก็มีนี่ปึ๊บ
เย็ด
อืม
เออตาย
แย่แล้ว
ขึ้น
เฮีย
แย่แล้วนนท์ กู
ถ้าเราต้อง
ไอ้เหี้ย
แย่แล้วนนท์
ช่วยโถ
เอ้ย
นนท์เอาขวานไปเอาขวานไปเอาขวานไปเฮ้ยเห็นแล้วเว้ย
ไม่
ข้าคือขวานฟ้าหน้าดำ
เอ้ยมึงแย่งขวานกันทำไมเนี่ย
เออ
เร็ว
อย่า
เฮ้ยทำอะไรเนี่ย ไม่ต้องเถียงกันครับของกูครับ
ทำร้ายขวานกูคือ pickaxe แห่งสตีฟ
ไปตัดนี่มา
ไหนสตีฟมึงตัดไม้เป็นเปล่าเนี่ย
เฮ้ย
เออ
สตีฟต้องให้สตีฟตัดไม้โถสปองบ๊อบไม่ได้
เออ
เออ
มาสตีฟตัดไม้
เออตัดไม้
กูช่วยกูช่วยกูช่วยเออ
เออ เออ
ดูท่าตัดไม้คนเหี้ย
ถ้าสตีฟมึงตัดไม้อย่างนี้นะชาตินี้มึงก็ไม่
เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
สร้างบ้านไม่ได้หรอกไอ้เหี้ย
เออ
เอา
เอาไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ทำให้มันเป็นแนวตรงให้มันตรงๆเออนี่ไงนี่ไงนี่ไง
เออ เออ เออ
อย่าไปทำให้มันล้ม
ไอ้มุดรูได้ไหม
เอออย่า
นี่ไงกูมาแล้ว
โอ้ย โอเค save แต่ตรงนี้คืออะไรครับตรงนี้เราต้องทำอะไร
อ้าวกูตาย
เอาบันไดมาต่อเนี่ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย มีไม้มีมาตรงนี้
ไม่นอนมาทำงี้มึงดูนี่ไงเข็นออกมาดิ
ไอ้เหี้ยดูก้นมันดิ
เขียนเลยวะ
<laughs> ดูก้นมันดิ ไอ้เหี้ย
อ๋อ
เอ๊บอ่ะ
มันเอ้ยโถมันมีบันไดตรงนี้เนี่ย
ไอ้ตีฟเราไป
นี่คืออะไรอ่ะ
มึงดูดิ ขึ้นไงต่อไอ้เหี้ย
ขึ้นไงต่อล่ะไอ้เหี้ย
อ๋อนี่ไงนี่ไงต้องหยิบใช่ไหม
มันหยิบไม่ได้
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ใช่
กูไม่รู้อ่ะเหี้ย
เนี่ยมันมีไม้ให้ตรงเนี้ยตรงรถไฟเนี่ย
มันต้องใช้ทำอะไรอ่ะ
ดึงดิช่วยดึงกูมาทางนี้ดึงตัวกู
ของกูไป
ของกูตรงมึงมันตกน้ำ
เอาละ
ของกู
เอาแล้วเอาแล้ว
ของกู ไป
อะไรวะมันไม่ได้นะเว้ย
ไหนสตีฟมึงจะสร้างบ้านยังไงถ้ามึงดึงไม้ไม่ได้
กูก็แค่วางบล็อกโง่ๆสี่เหลี่ยมๆเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยดึงตัวกูดิ เฮ้ยเอากูดึงดึงกู
อ่ะ
ดึงกู
กดแม็ก
มันไม่หลุด
ไอ้ทัศน์มาช่วยดึงหน่อยดิ ทำไมมึงมือมึงจับอะไรอ่ะโกโจมุเกนเหรอ
<laughs> มึงกิน อะไรอ่ะมึงจับอะไรกันเนี่ยอะไรอ่ะ
ได้แล้วเอามาทำอะไร
ได้อะไร
นั่นอะไรมา
ได้อะไรกูไม่เห็นอะไรเลย
ไม้
ไม่เห็นอะไรเลย
ไม่เห็นเห็นมึงถือ
กูเห็นเป็นไม้
เออ
อากาศอ่ะ
ใช่หรอกูถือไม้อยู่โถเราต้องหยิบอันนี้หรือเปล่าหยิบอันนี้ออกมาหรือเปล่า
เข้าไปไงอ่ะ ประตูมัน เดี๋ยวประตูมันไอ้นั้นน่ะเอาเข้าได้ไงวะ
อะไร
เจอรานิโม
ตกลงไม่มีใครเห็นเหมือนกูหรอวะกูหยิบอะไรก้อนใหญ่ๆมาแล้วเนี่ยแล้ว
เจอรานิโม
เนี่ยเห็นปะ มึงไม่เห็นหรอ
มันทำเหี้ยเหรอวะทัศน์
เห็น <laughs> ไม่รู้
มันทำเหี้ยอะไรของมันวะ
แป๊บนึง
<laughs> มันไม่รู้คืออะไรอ่ะ เฮ้ยมันลอยได้นะ
ไอ้เหี้ยมันกูเห็น
เนี่ยเห็นปะ
เว้ย
มันปีนอากาศ
เออ
เนี่ยมันขึ้นมาได้เร็ว
เออ
อึ๊บ เฮ้ยได้แล้ว นี่ไงกูไม่ได้แฮกเกมเว้ยมึงดูกูขึ้นมาแล้ว
ทัศน์
เนี่ยขึ้นมาแล้วเนี่ยอยู่บนต้นไม้แล้ว
เอ้ยกูขึ้นได้แล้ว
อ่ะแล้วอยู่บนต้นไม้แล้วทำไงต่อ
อ้าวกูไม่ต้องทำอะไรขึ้นมาได้แล้วน่ะ
ฮะทัดอยู่ไหน เฮ้ยโอเคทุกคนผมมาอยู่ตรงนี้แล้ว กูต้องไปไหนต่อ
อ๋อนี่ไงเออว่ะเออแล้วเราจะหาทางทำไมแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ดิเออเนี่ยขึ้นได้ละอ่ะ
ต้นไม้นี่เหรอกูลองปีนขึ้นดิ
อึ๊บอ่ะ
ฮึ
ขึ้นมาแล้วอ่ะ
พี่โถ
ต้นไม้
เอ้ยกูตกอีกแล้วไอ้เหี้ย
อาย โอ้ย
ปีนทำไม
ไม่ใช่ทางเนี่ยทางน้ำเนี่ยมันน่าจะต้องไปทางนี้แหละ มันทำไว้หลอกควายตรงนั้นเนี่ยเชื่อกู
ไม่ปีนทำไม เออ
มันทำมันไว้หลอกควายฮึบ
เออ มึงปีนได้ไงวะทัดตรงนั้นอะ
เฮ้ย
ทัดมึงปล่อย
กำลัง
นี่ไง
มือเหอะ
มานี่มานี่มาตรงนี้โถมาจับเร็ว
มีมาแล้ว
เร็วโอ้ยโกโจไม่ไหวแล้วโกโจไม่ไหวแล้ว
ไอ้ทัด ทัดมึงอย่าปึงเป็นลิงดิทัด
ทุกคนรอก่อนทาซานกำลังจะไปแล้ว
โกโจไม่ไหวมึงอยู่ไหนเนี่ย
รอแป๊บนึง กำลังโหนเห็นต้นไม้ไหมอยู่ด้านบนต้นไม้เนี่ย
โกโจไม่ไหวไอ้โถปีนขึ้นเฮ้ยเป็นกูขึ้นได้อยู่โถกูขึ้นได้อยู่
โดรานิโม เอ้ย
อยู่หน้าสปอมบอบบี้
มือกูอยู่ไหนเนี่ย
ไอ้ทัด
ทาซานกำลังไปหาแป๊บนึง
ท่าสารยี่อะไรกันวะมึงทำยี่อะไรเนี่ยมาเร็ว
กำลังโหยหวนไป
กระโดดมาเฉยๆมันยากยังไง
อีเหี้ยไม่ติดสักทีวะ
โอ้ย
ทัด พอได้พอ
ทัดมึงทำขี้อะไรเนี่ย ไอ้ทัดไรประโยชน์ไรประโยชน์
นี่ ทุกคนรอดู
อะไรไม่อยู่
กำลังไปหา
กูเอาใครมาเล่นเนี่ย
กำลังไปตรงนู้นเดี๋ยวเราต้องทีละขั้นเลยรอดูเชื่อมั่นในตัวผม
โถกูจับให้แน่นๆเลยเร็ว
มากูเล็งอยู่
ไอ้เหี้ยดูท่า ไอ้เหี้ย เร็ว
<laughs>
ทัดมึงต้องขึ้นไปเอ้ยหรือว่ามันเป็นที่ทัดจริงๆวะทัดเอาให้ได้
โอ้ไอ้เหี้ยท้อไอ้สัส
ทัดเก่งมากเลยทัด
save แล้วเป็นไงล่ะทุกคนผม save แล้ว
ไอ้ทัดมันทำได้ ไอ้เหี้ยทุกคน
ไอ้ทัดทำได้ไอ้ทัด
เป็นไง ทุก
ไอ้ทัด
คนดูไว้นะครับทุกคนดูเอาไว้นะครับคนที่พยายามมาและ
ความพยายาม
สมก็เป็นสตีฟไอ้เหี้ย
พวกคุณมาด่าผมนะครับ
โชว์
ทุกคนดูนะครับความพยายามทั้งหมด
ให้รางวัลมันให้รางวัลให้รางวัลมัน
ความพยายามทั้งหมดที่ผมทำมาเป็นทาซานประมาณเกือบ
ไอ้ทัด
ครึ่งชั่วโมงทุกคนดูเอาไว้นะฮะ
มึงทำได้แล้วทัด
ไอ้เหี้ยพวกกูไม่มัวแต่นั่งข้างล่างไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
กูทำอะไรวะ
เป็นไงล่ะไอ้เหี้ย
กูทำเอ้ยทัด
ไม่ยอมเชื่อมั่นในพลังแห่งทาซานกูไอ้เหี้ย
กู ภูมิใจวะ
ลงไปไม่ต้องดึงกู ไอ้สตีฟปล่อยกู รองเท้ากูซื้อมาแพงปล่อย ไอ้กูขาด้วนไอ้นนท์กูขาด้วน ไอ้นนท์
เออกูมาเร็ว respect ทัด
กูไม่รู้
ทุกคนคอมเมนต์
respect ทัด
ใต้คลิป ทัด MVP
แล้วคนมันตึง
แม่งตอนนี้แม่งโคตรทัดเลยไอ้เหี้ยทัชชี่เลย
แล้วกูไปไงชิบหายอ๋อ save โอเค
นี่ไงกู save นี่
มา
กู MVP
เฮ้ยนั่งรถด้วยนั่งรถด้วย นั่งรถด้วยนั่งด้วย
เฮ้ยรอด้ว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 ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อมันไม่ใช่นั่งนี่หว่า เออ
ขึ้นดิสปอนบ๊อบไม่ค่อยมีแรงเลยว่ะ
ก็คลิปหน้ากูเป็นโกโจไม่ได้นะก็ต้องหาตัวอื่นมาแล้ว โอ้ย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 ผมกิ้ง
อะไรวะ
กูกิ้ง
อ๊บ
เออ
สปอนบ๊อบไปแล้วสปอนบ๊อบผจญภัย
เออ
ไอ้ก็ต้องไปที่ไหนเนี่ยตรงหินเนาะ
สปอนบ๊อบผจญภัย ไปเลยสปอนบ๊อบสปอนบ๊อบมันจะไป
เฮ้ยแมปมันใหญ่จังวะไอ้เหี้ยกูเหนื่อยโอ๊ย
ทุกคนเฮลมีรอฉันด้วย
กูอยู่ข้างหลังมึงอะ
ฉันกำลังจะทำลายสรรพเวทสรรพสิ่งสรรพทุกอย่าง
เดี๋ยวทัด
ดูทุกคนดูอ้าววายวาย
ฮึด
อึ๊บอ่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ยดูก้นกูเด้งก้นกูเด้งหมูเด้ง
ขึ้น
หมูเด้งหมูเด้ง
ไอ้ทาร์ตกูขึ้นมาแล้วมาก่อน
เอ้ยอย่าเดี๋ยวไม้หักเดี๋ยวไม้หักไอ้เหี้ยนี่
ใช่หรอไม้หักเลย
เฮ้ย save วิ่งแล้ว save วิ่งแล้ว
โอ้
เอ้ย
save แล้ว
ยไกล
กู
save แล้ว
ไกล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  มา เฮ้ยอย่าให้มันเด้ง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 
ทัดดึงดิทัดดึงอ่ะทัดดึงก่อน
ยืนยืนยืน
ทัดดึงก่อนทัด
ยืนอ่ะยืนตรงนั้นยืนกันสองคน
ดันเข้าไปดันเข้าไปดันเข้าไป
กูดันอยู่กูดันอยู่ กูดันไอ้
ว้าย เฮ้ยอย่าไปเยอะเดี๋ยวมันโน้มลงไป
เออ
มัน
ช่วยไอ้เหี้ยเหรอเอ้ยได้ไอ้ทัดไปดึงซ้ายมือไอ้ทัดไปดึงฝั่งซ้ายให้มันเลี้ยวซ้ายหน่อยซ้ายซ้ายซ้ายดึงซ้าย
ซ้ายอยู่ไหนวะ ซ้าย อ่ะ
เริ่มมันจะตกแล้วมันจะตกแล้ว
ดึง ไอ้นนท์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  เฮ้ยเฮ้ยกูแข็งแรงเว้ยโอ้ยเหี้ยกูแข็งแรง
เฮียโฉดบอกกู
กูกำลังดึงอยู่กูกำลังดึงอยู่
เฮียโฉดบอกกู ว้ายล่วงหมด
อย่าทำไม้เลยไอ้อย่าทำเลยเมื่อกี้ เราลากอันนี้มาต่อไหมเนี่ยให้มันเป็นสองอันยาวเลย
ใช่มันต้องต่ออย่างนั้นด้วย
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย ไอ้เหี้ยอะไรวะน่ะ
ไอ้เหี้ยสปอนบอมแม่งแข็งแรงจัด
เออ เอาอันนี้มาต่ออันนี้
อ่ะ
เอามึงทำ
ไอ้กูเอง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 
โอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ย เหี้ยอะไรเนี่ย พลังแห่งสปอนบ๊อบ
เกิดโตมาเก่งเลยแต่มันเก่งกว่า
กูไปแล้ว
เย้ใครจะไปสู้กันได้วะ
ไอ้สปอนบอมแข็งแรงขนาดนี้เลย
เฮ้ยเหี้ยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย save ไปเร็วนะจ๊ะ
ช่วย save ให้มันก่อน
เดี๋ยวกูไป
save ไปเร็วนะจ๊ะ
นอนอย่าเพิ่ง
นี่ตรงนี้โดดแล้วตรงนี้ไม่มีสะพานอย่างนั้นลุงโถ
เหี้ยสะพานกูตกร่วงหมดแล้วไอ้เหี้ยนรกแล้วทีนี้กู
เออโถ
save save เร็วรีบ save รีบ save
มันไม่มี save อ๋อโถเอาสะพานใช่ไหม <laughs> ไม่
กูเห็นไข่ร่วง
โอ้ยไอ้คนเหนื่อยเลยว่ะไอ้สัส
รู้แล้ว
เกือบแล้วมัน
ที่เหนื่อยแล้วว่ะ
เราต้องเอากล่องมาถ่วง
ไม่นนมึงความหวังอยู่ที่มึงแล้วไปต่อไม่ได้สะพาน
ไปกูตรงนี้
เออ
ไม่มี
กูไปไม่ได้
อ่ะเดี๋ยวเพิ่งอ่ะกูวางสะพานได้ก่อนอ่ะ
โอเค
เหมือนไม่ให้เอากล่องหน่วงอ่ะมันให้เอากล่องหน่วงน้ำหนักอ่ะ
ปีนสะพานเหรอ
เดินเลยเดินไว้ทัดเกาะไว้นะ ทัด
กูว่านะ
โอ้ยเฮ้ย
มากูทำเอง
เอาไปอ่ะ
<laughs> มึงดูกูทำได้เว้ย
มา มึ งมาขึ้นบนสะพานกูอ่ะมึงจับไว้ไปอยู่ตรงปลายไปอยู่
อ่า โอเค
กูโจแข็งแรงนะ
ตรงปลาย
กูยื่นให้เนี่ย
ว่ามึงปล่อยเหรอวะมึงปล่อยเหอะไอ้เหี้ย ปล่อยเหอะไอ้ทัดปล่อยเหรอ
เนี่ย ไอ้สภาพอะ
กูว่าแล้วต้องมามุกนี้
ไม่กูวางไม่เฉยๆแล้วมันไม่คิดมันใจนี่
โอ้ย
เอาใหม่อ้าว
ไอ้นนท์
อ้าว
ไอ้เหี้ยดาวทีนี้
โอ้ ไม้กู
เฮ้ยเฮ้ย
อยู่นี่ไอ้
กูบัก
นี่ไง
เฮ้ย
ว้าคนมันผ่านอ้า
กูมาแล้ว
ไอ้ทองหัวติดไอ้เหี้ยมึงดู
ไอ้ ก็ไม่แน่วันไหนก็ไม่แน่
ไอ้เหี้ยมึงดูดิ
กูหัวล้อ
เฮ้ย
เอ้ย
ลากเมาขึ้นทัด
โอ้ยทัดตีหัวแม่เลยอื้อ
มึงลากเมาขึ้น
ลากแล้วมันได้แค่นี้อ่ะไอ้เหี้ยเกมแม่งคู
ปล่อย
กูไม่ทำแล้วไอ้เหี้ย
กูจะได้ไปไหมเนี่ย ตรงแล้วบอกตรงแล้วบอก
นี่อ่ะ ตรงแล้วอ่ะ
ย่า
ไอ้นั่นมันติดต้นไม้
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้นั่น เอาไป
เย้
เออ
Yeah hell yeah ไอ้ทัดไอ้ควายเอ้ย
เออ
เกิดอะไรขึ้นวะมึงทำอะไรสะพานสวยๆไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้ทัดไอ้ควายเอ้ย
เฮ้ยมันกระโดดได้มันกระโดดได้มันกระโดดได้
ไม่
พี่โถมันกระโดดได้
เราต้องหาทางขึ้นเข้าไปขึ้นไปตรงนี้ป่ะ
ไอ้ทัด
เอ้ยเอ้ยกูทำฟังหมดทุกอย่างเลย
โอ้ย แล้วมึงไปได้กูไปยังไง
นี่ไงนี่ไงมันอันนั้นให้มันให้มาเร็วมาเร็วมาเร็วรีบกระโดดมารีบกระโดดมา กระโดดได้กระโดดมันกระโดดได้มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
หนึ่ง
เออกระโดดมาเร็วเร็วแล้วกระโดดมา เออ
ได้อ่ะ อึ๊บ
เออนั่นแหละแหละเร็ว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  จับให้
เฮ้ย
Come on let's go
มันต้องเอาทางเฮ้ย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  โอเค
ทัดนี่ไงทัดหนักพอยัง
ไม่พออ่ะ
ทำไมตัวทัดเป็นหนักกว่าวะทัดตัวมึงหนักกว่าปะเนี่ย ทัด
ไม่ทุกคนมันก็หนักเท่ากันแหละ
<laughs> ทำไมกล่องส่งไปแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่
แต่ที่โถบินไปแล้วไอ้เหี้ย มันต้องสามใบหรือเปล่าเออว่ะมันต้องสามใบว่ะดูทรง
กูกับกล่องยังไม่หนักเท่าทัดอะคิดดู
มันมีกล่องกี่ใบอะต้องเอาใบหมดนั่นแหละ
กูกำลังไปคนหนึ่งกูกำลังไปคนใจ
เฮ้ยเริ่มดี
สามคน
เฮ้ย
เริ่มดีขึ้นเริ่มดีขึ้น
อ๋อนี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาตรงนี้มาตรงขอบมูลทัดขึ้นไป
อ่ะกู
ยังไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขออีกคนนึงขออีกคนนึง
โถอ้า
ไอ้นนท์
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ทัดไปเลยทัดไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย save
เลย
ว้า
แล้ว
วเซแล้ว
ไอ้ทัด โอ้
ไอ้เหี้ย
พอไอ้เหี้ยพอแค่นี้พอกูขอร้องไม่
ไอ้เหี้ยทุกคน
เฮ้ยทุกคน
ไหวแล้ว
เราขอจบเพียงเท่านี้ครับกับ
ไม่ไหวแล้ว
map นี้เล่นกันนานมาก
พอ
เจอกันครับ เอาเงี้ยถ้าชอบนะครับชอบสปองบ๊อบกด1ชอบโกโจกด2ไอ้สตีฟกด 3นะครับโอเค
เออหนึ่งมาหนึ่งอยู่ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยไว้เจอกันเว้ยทุกคนขอบคุณครับอย่าลืมคอมเมนต์มานะครับว่าครั้งหน้าอยากให้เล่นอะไรนะโอเคบ๊ายบายเจอกันเจอกัน
ไอ้เหี้ย